ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆ0979924572นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องนิชาก็มีพระบ้านพระเหมานะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ200 บาทนะคะพี่ๆรายการละ200 บาทมีค่าจัดส่ง50 บาทนะคะพี่ๆ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่209นะคะพี่ๆ EP ที่209นะคะ รายการละ200 บาทนะคะพี่ๆมาชมรายการที่1กันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่ยิ้มนะคะ พิมพ์พุงป่องนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ พิมพ์พุงป่องหลวงปู่ยิ้มนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่1นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ต่อมารายการที่2รายการที่2นะคะเป็นพระปิดตาไม้แกะนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋า เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะ เป็นไม้แกะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่2นะคะพี่ๆต่อมารายการที่3รายการที่3นะคะเป็นพระปิดตาไม้แกะเหมือนกันนะคะพี่ๆแต่อันนี้นะคะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ฐานสูงของหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาพิมพ์ฐานสูงนะคะ หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพระปิดตานะคะ ไม้แกะนะคะ ฐานสูงหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่ๆรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้นะจ๊ะพี่ๆเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่4 รายการที่4นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระรอดนะคะ รายการนี้นะคะพระรอดลำพูนนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋ามีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระรอดมหาวันนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่5รายการที่5เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ลึกนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการนี้นะคะ พิมพ์กนกลึกนะคะพี่ๆเนื้อหาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ พี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่5นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่6รายการที่6นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆหลวงพ่อปานนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่6นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่6นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่7รายการที่7นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆรายการนี้เนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าหล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่7นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะ รายการที่7นะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อทานะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่8รายการที่8นะคะ เป็นชินราชนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ เก่าๆเก็บๆกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อทานอ๋อเหรียญหลวงพ่อโบยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระชินราชหลวงพ่อโบยนะคะ เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อโบยนะคะ วัดมะนาวนะคะ สุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่9รายการที่9เป็นเหรียญหล่อพิมพ์ทรงพุทธนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า เหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อพิมพ์ทรงครุฑนะคะ ของหลวงพ่อโบยนะคะ วัดมะนาวนะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่9นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พี่ๆรายการที่9นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่10 รายการที่10นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องวัดช่องลมรุ่นแรกนะคะพี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บกันได้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องนะคะหล่อกันโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหล่อกันโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10นะคะพี่ๆรายการที่10เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ รายการละ200บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ200บาทมีค่าจัดส่ง50บาทนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆต่อมานะคะ รายการที่11รายการที่11นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ เนื้อชินตะกั่วนะคะ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้รายการที่11นะคะ พี่ๆรายการที่11นะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่12รายการที่12นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อรูปหัวใจนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ รายการที่12นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เหรียญหล่อรูปหัวใจนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่12นะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่13 รายการที่13นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญฉลุนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหล่อฉลุนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ2482นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญนี้นะคะปี2482วัดหนองโพนะคะพี่ๆหลวงพ่อเดิมนะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญฉลุนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการที่13นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่14รายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะรายการนี้นะคะ2473นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆจ๋าเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่ออีนะคะรายการนี้นะคะราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่ออีนะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่14นะจ๊ะพี่ๆรายการที่14นะคะสนใจนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆ0979924572นะคะพี่ๆโทรได้ add ไลน์ได้นะคะพี่ๆจ๋าอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญพระอุปชาอีนะคะรายการที่14นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่15รายการที่15นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะคะปี2470นะคะพี่ๆเหรียญเสมารุ่นแรกของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ2470นะคะพี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะรายการที่15นะจ๊ะพี่ๆรายการที่15นะคะเหรียญเสมาสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมานะคะรายการที่16รายการที่16นะคะเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะรายการนี้นะคะวัดหลงมนนะคะพี่ๆวัดหลงมน2513นะคะพี่ๆจ๋าเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะรายการนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่16นะคะพี่ๆรายการที่16นะคะสวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่16นะคะต่อมารายการที่17 รายการที่ 17 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 17 นะคะพี่ๆหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะ รับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆต่อมานะคะ รายการที่ 18รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อายุครบ 8 รอบนะคะพี่ๆ2518 นะคะพี่ๆเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆจ๋านี่นะคะเหรียญสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆระยองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจังหวัดระยองนะคะเหรียญนั่งพานสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่ 18 นะคะพี่ๆรายการที่ 18 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 19รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิงนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ กุเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ กรุงเก่าแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิงนะคะพี่ๆรายการที่ 19 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 20รายการที่ 20 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อแก้วเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 20 นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 20 นะคะ ต่อมารายการที่ 21รายการที่ 21 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพวงวัดกกนะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณนะคะ ของหลวงพ่อพวงวัดกกนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆของหลวงพ่อพวงวัดกกนะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะพี่ๆ รายการที่21นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะเนื้อหาเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่22รายการที่22นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะวัดบางวัวนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ2481หรือเปล่านะคะพี่ๆไม่แน่ใจนะคะไม่ชัดนะคะ เลขไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆจ๋าแต่น่าจะเป็น2481นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูความเก่าของเหรียญแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บกันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันทุกรายการเลยนะคะสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่21นะคะพี่ๆรายการที่21นะคะต่อมารายการที่22รายการที่22นะคะพี่ๆรายการที่23นะคะขออภัยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะรายการที่23นะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะรายการนี้นะคะจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเพชรเลยนะคะพี่ๆเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บกันได้เลยนะคะรายการที่23นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่23นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่23นะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆต่อมารายการที่24รายการที่24นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่24นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่24นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารุ่นแรกของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้หล่อกันโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่25รายการที่25นะคะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะวัดโพธาวาสนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆจ๋า เลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะ2470นะคะพี่ของหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบแบบนี้มาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่25นะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพี่ๆจ๋าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการต่อมานะคะพี่ๆรายการที่26รายการที่26นะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญสมเด็จนะคะพระ วันรัตน์นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะไม่แน่ใจนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะหากน้องพูดชื่อพระผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหากน้องพูดชื่อพระผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเป็นเหรียญสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะพี่ๆเขมจารีนะคะวัดมหาธาตุกรุงเทพนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะปี2482เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าปี2482นะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบกันมาให้แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่26นะคะพี่ๆรายการที่26นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่27รายการที่27นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมนะคะด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเหรียญกลมนะคะของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ๆด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่27นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่27นะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่27นะคะพี่ๆต่อมารายการที่28รายการที่28นะคะเป็นรูปหล่อนะคะรายการนี้นะคะรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆจ๋าปี2520นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะปี2520นะคะนี่นะคะด้านล่างฐานนะคะจะมีแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะเก้าเก้าเก็บแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่28นะคะพี่ๆรายการที่28นะคะต่อมารายการที่29 รายการที่ 29 นะคะ เหรียญหล่อนะคะ พระโมกสาลีนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เหรียญหล่อของพระโมกสาลีบุตรนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่ๆรายการที่ 29 นะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ 29 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเหรียญรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อไปนะคะ สนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะเหรียญหล่อโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่อไปนะคะ พี่ๆรายการที่ 30นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 30 นะคะ ต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ขุนแผนจากนารายณ์หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ พี่ๆรายการนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่อโบยนะคะ เหรียญขุนแผนจากนารายณ์นะคะ พี่ๆเหรียญหล่อขุนแผนจากนารายณ์นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 31 นะคะ ของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 32 รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เนื้อชินลพบุรีนะคะ พี่ๆเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระนาคปกเนื้อชินนะคะลพบุรีนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องนิชากันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจ๋ารายการละ200 บาทมีค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆต่อมานะคะ รายการต่อมารายการที่ 33รายการที่ 33 นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะ พี่ๆจ๋าหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะ พี่ๆรายการที่ 33 นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 33 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อมารายการที่ 34รายการที่34นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะคะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ พี่ๆเป็นพิมพ์พิเศษนะคะ รายการนี้นะคะเขาเรียกว่าพิมพ์พิเศษนะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บได้เลยนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะ วัดกลางบางแก้วนะจ๊ะพี่ๆเนื้อผงยาจินดามณีนะคะ รุ่นพิเศษของหลวงปู่เลยนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่34นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่35รายการที่35นะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ วัดระฆังนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ วัดระฆังนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บแบบนี้นะคะ พี่ๆพระสมเด็จเก่าๆโบราณโบราณนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่35นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่36รายการที่36นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นพระขุนแผนพายคู่นะคะ กู่วัดบ้านกลางนะคะ พี่ๆเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆได้ไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้ไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสุดคุ้มเลยนะคะ เป็นขุนแผนพายคู่นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่36นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่37รายการที่37เป็นขุนแผนตัดเดี่ยวนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นขุนแผนตัดเดี่ยวนะคะ ขุนแผนตัดเดี่ยวหน้าใหญ่นะคะ กู่วัดบ้านกลางนะคะ พี่ๆเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขุนแผนตัดเดี่ยวกู่วัดบ้านกลางนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆติดต่อน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่37นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่38รายการที่38นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆ บางขุนพรหมปางสายญาติพิมพ์นอนนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จปางสายญาตินะคะ พิมพ์นอนนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ แบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆเป็น บางขุนพรหมนะคะ ปางสายญาตินะคะ พิมพ์นอนนะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่38นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ 39 รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระกำแพงขาวนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะ พี่ๆมาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะคะ พี่ๆพระลีลากำแพงขาวนะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่ 39 นะคะ พี่ๆรายการที่ 39 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ รายการที่ 40 นะคะ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อโลหะผสมนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมกรอบมาอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบสวยๆโบราณโบราณเก่าๆมาอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 40 นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการละ 200 บาทมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆจ๋ารายการละ2 บาท 200 บาททุกรายการนะคะพี่ๆรายการละ 200 บาททุกรายการนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะสนใจรายการไหนนะคะ สามารถทักทายหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆ add ไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะพี่ๆ0979924572 นะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์กันได้เลยนะคะพี่ๆรับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะคะพี่จ๋ารับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะพี่ๆน้องนิชาต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ